การขออนุญาตเปลี่ยนแปลงการใช้อาคาร เอกสารที่ต้องยื่นประกอบการขออนุญาตการเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง คำขออนุญาตเปลี่ยนแปลงการใช้อาคาร หรือแบบขอสาม สอง แบบที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นจำนวน ห้า ชุด สาม รายการคำนวณ พร้อมวิศวกรเซ็นรับรองทุกหน้าจำนวน หนึ่ง ชุด สี่ หนังสือแสดงความเป็นเจ้าของอาคาร หรือตัวแทนเจ้าของอาคาร คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน กรณีเป็นนิติบุคคล ต้องแนบหนังสือรับรองการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลค่ะ ห้า หนังสือรับรองผู้ออกแบบและคำนวณอาคาร พร้อมสำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม หรือสถาปัตยกรรมควบคุม หก หนังสือแสดงความยินยอมผู้ควบคุมงาน พร้อมสำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม หรือสถาปัตยกรรมควบคุม เจ็ด สำเนาโฉนดที่ดินขนาดเท่าตัวจริง พร้อมเจ้าของที่ดิน และลงนามรับรองสำเนาถูกต้องทุกหน้าจำนวน หนึ่ง ชุด